ถ้าคุณชอบฟุตบอลดราม่า คุณต้องดูสิ่งนี้ เชลซีและ แอล เอ เอฟ ซี กำลังจะปะทะกันบนเวทีระดับโลก เชื่อผมเถอะ คุณไม่ควรพลาดสิ่งนี้ ตั้งนาฬิกาปลุกของคุณได้เลย แฟนบอลทั้งหลาย เพราะในวันที่ สิบหก มิถุนายนนี้ เชลซีจะพบกับ แอล เอ เอฟ ซี ในศึกกลุ่ม D ของ FIFA Club World Cup การแข่งขันจะเริ่มขึ้นในเวลาหกสองเนนที่สนาม Mercedes-Benz Stadium และคุณสามารถรับชมทุกวินาทีสดได้ทางช่อง MONO ยี่สิบเก้า เชลซีราชาแห่ง ยู อี เอฟ เอ Conference League กำลังนำเกมที่ดีที่สุดของพวกเขามาสู่สนาม จับตาดูโคล พาลเมอร์ นิโคลัส แจ็กสัน และโมยเซส เคเซโดให้ดี พวกเขากำลังจะพิสูจน์สถานะระดับโลกของเชลซี และระวังการเคลื่อนไหวทางแท็กติกจากบอสคนใหม่ของพวกเขา เอนโซ มาเรสกา แอล เอ เอฟ ซี ก็ไม่ยอมถอยเช่นกัน ผู้นำทีมคือโอลิเวีย จิรูกองหน้าระดับตำนานที่กำลังเผชิญหน้ากับอดีตสโมสรเชลซีของเขา ดังนั้นคุณรู้เลยว่าเขามีบางอย่างที่ต้องพิสูจน์ อย่าลืมว่าลายน้ำ SIAM SPORTS คือสัญลักษณ์ของของจริง ถ้าคุณไม่สามารถดูทางทีวีได้ คุณสามารถสตรีมการแข่งขันทางแอป Monomax ทั่วโลกกำลังจับตามอง คุณพร้อมหรือยัง